ที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้
ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้จะพามารีวิว Easter egg กันมา ที่แรกไปที่โรงพยาบาล วันนี้จะมารีวิว Easter egg อี พี สองเอ้ย อี พี หนึ่ง มา อี พี สองไว้ทำวันจันทร์นะ ก่อนอื่นให้มาที่โรงพยาบาลอาจจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรผิดนะ ดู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  มันมีทางเข้าสองทางนะ อืม ทางนี้ขึ้นยากกว่าทางนั้นนะ ขอขึ้นแป๊บหนึ่งรอก่อน อ้าวสถานที่ขึ้นไม่ได้ งั้นเราก็มาขึ้นตรงนี้ อืม ลองขยายตัวดูที่จะขึ้นได้ไหม ก็ยังขึ้นไม่ได้ อย่างนี้ต้องใช้ไอเทมพิเศษ แบบหนึ่งใช้ก่อนใช้ก่อน อืม กดที่กระเป๋านะครับ หาเลื่อนหาบันได บันไดอยู่ไหนเนี่ย บันได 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 มาเริ่มขึ้นกันเลย อืม ขึ้นไปกันเลย เนี่ยมันจะมีช่อง ทุกคนเข้าไปอาจจะหลอนๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นโรงพยาบาลร้างมาก่อนนี่แหละ เออ น่าจะเป็นโรงพยาบาลร้างนั่นแหละ มาออกไปกันเลย ถ้าใครอยากมาถูกก็มาถูกเองนะ ที่ต่อไปใกล้ๆเลยเนี่ย เนี่ย หลุมศพ เลือกหลุมศพที่ห้าเนี่ย เข้าไปได้เลย ไม่รู้ว่า Easter egg หรือเปล่า อืม ไม่รู้นะ อ่า อืม รอไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย